คือหัวใจของการกีฬาในครั้งนี้นะครับ ก็เพื่อความรักความสมัครสมานสามัคคีนะครับ ขออำนวยพรให้นักกีฬาทั้งสองทีมโชคดีครับ สวัสดีครับ ครับลำดับต่อไป
รัชดาภิเษกก็เตรียมความพร้อมนะครับกล้ามาเยือนถึงถิ่นขัติยวงศานี้ไม่ใช่ธรรมดาครับ วันนี้นะครับเราจะได้ดูฟอร์มการเล่นแล้วก็รับมือ ระหว่างทีมตรงข้ามอย่างไร นะครับเพราะฉะนั้นก็รอติดตามชม นะครับ เพจทีวีนะครับเพราะฉะนั้น นะครับก็ ยิ้มสวยๆยิ้มหวานๆไปเร็ว เอาแล้วบาทนี้เอาแล้ว ขอเสียงกองเชียร์ฝั่งขัติยวงศาหน่อยเร็ว ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับทั้งสองทีมตอนนี้นะครับแม่ยกวันนี้
เอาแล้ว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  มาแล้วแม่ยกค่ะ
โอ้ติดใจครับวันนี้ติดใจ เราจะเชียร์ใครครับวันนี้
วันนี้เราจะแบ่งทีมกันอีกไหมคะคุณครู
โอ้ผมดูท่าว่าผมจะอยู่ทางจตุนะครับวันนี้
เอ๊ะเธอทำไมเอาใจออกห่าง
เอาอดีตรักอยู่นั่นครับ
อย่าบอกนะไม่ อันนี้ครูต้องมาก่อนไผเป็นสาวบรรจุใหม่นะ
เอาแล้วบาทนี้
มี something wrong นะจะบอกให
<laughs> พิธีกรอยู่ฟังจตุเบิดแล้วครับ
้ ดูแต่สีเสื้อที่ใส่สีอะไรมาวันนี้
<laughs> ท่านรองโสภห้วยห้วยแล้วทางนู้น
ขอสรุปชัย ยินดีต้อนรับ ดูซิดูซินะคะ
ติดสินบนทศพรประพฤติใหม่โอ้โหอย่างไร
ทศพร ทำไม โดนบัมนะคะ
เอาละครับ เอาละครับอย่างไรกรรมการ
ทศพรโดนบัมด้วยสะโพก ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะครับ
นิดหน่อยนิดหน่อยนะคะ
เป็นการปั๊มบอลกันเกิดขึ้นนะครับระหว่างนี้
ตอนนี้จะประกบคู่กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตั้งกำแพงแล้วนะคะมีการตั้งกำแพงแล้วตอนนี้ ผ่านไม่ผ่าน
เอาละครับตอนนี้กองรัว
กองรัวหน่อยค่ะกองรัวหน่อย
นาทีระทึกใจ จะเป็นอย่างไร เอาละ
ทางจตุรพักตรพิมานรัชดาภิเษกตั้งกำแพงนะคะตั้งกำแพง
กรรมการให้สัญญาณนกหวีดเบอร์16ยิงมาลูกนี้ โอ้โหเกือบไป
นิดหนึ่งนะคะ
เอาละครับเกือบไปแล้วครับลูกเมื่อกี้
นิดหนึ่งเป็นการยามครั้งที่สาม
<laughs>
ไปเคาะประตูแล้วเคาะประตูใจแล้วนะคะ ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตู
อย่าเผลอนะเพิ่นว่าขัติยวงศาบอกจตุว่าอย่าเผลอนะเพิ่นว่า
ค่ะเปิดออกดูดูว่าใครคนละซะ
จตุก็บอกว่าอย่าให้สวนเพิ่นว่า เปิดมาโดยเบอร์3ของจตุเปิดยาวมาสกัดไม่ได้โดยเบอร์5
เบอร์20ค่ะ เบอร์20 เบอร์ 5 ใช้
มาแล้วครับเบอร์ 5 ของเรา
หัวโมงไปนะคะ
เอาแล้วครับตอนนี้โอ้โห
เบอร์5ใช้อกรับนะคะหมุนติ้วออกมานะคะอย่างสวยงามนะคะ กรรมการสนามช่วยดูสปอนเซอร์ด้วยนะคะ
ป้ายสปอนเซอร์ล้มแล้วครับตอนนี้ <laughs> ลมแรงมาก
เชียร์มากจนหงายท้องไปเลยนะคะ กรรมการสนามช่วยยกป้ายสปอนเซอร์ขึ้นด้วยนะคะ ตอนนี้ขัติยวงศา หมายเลข2นะคะจะเป็นฝ่ายส่งลูกนะคะ หมายเลข2ส่งไปแล้วค่ะเป็นอย่างไร
เปิดมาลูกนี้จะเป็นอย่างไรสกัดไว้ได้โดยเบอร์3ของจตุ
เป็นอย่างไรเอ่ย กองหลัง
อย่างไรขัติยวงศาจะดึงเกมกลับมาได้หรือเปล่าตอนนี้ไม่ได้ครับจตุสกัดออกมาลูกนี้เบอร์12ยังไม่ผ่านของขัติยวงศาของเราเอาละครับ
ชอบทรงผมหมายเลข10ของจตุจังเลย
เอาละครับทางฝั่งขัติยวงศาใจเย็นๆเพิ่นว่า โอ้โหลมแรงจริงๆครับ
ตอนนี้ กองหลังนะคะกองหลังของจตุรพักตรพิมานรัชดาภิเษกจะเป็นฝ่ายส่งลูก
เบอร์3จตุ
ลมแรง
เปิดมาลูกนี้เอาละครับตอนนี้จะเป็นอย่างไร จตุดึงเกมตั้งหลักก่อนเบอร์5ส่งยาวมา เอาละครับขัติยวงศาจะแย่งลูกได้หรือเปล่ากับตันทีมนะครับลูกนี้
หมายเลข10
เอาละครับยิงมาลูกนี้
เฉียดคานประตูไป
เอาแล้วครับ
3 องคุลี
บอกแล้วครับบอกแล้วเจ้าอย่าเผลอเป็นว่า
หลังจากที่ขัติยวงศาไปเคาะประตู3 รอบนะคะตอนนี้จตุรพักตรพิมานก็เริ่มจะมาเคาะประตูทางขัติยวงศาแล้ว
เอาละครับตอนนี้
สุภานนท์แสงสำโรง ผู้รักษาประตู ยิงยาวไปนะคะ
เปิดยาวมาลูกนี้ จตุรับไม่ได้เบอร์12ครับตอนนี้จ่ายบอลให้เบอร์
หมายเลข3แย่เท้าออกไปหมายเลข15ขัติยวงศาส่งลูกให้กับเพื่อน
เอาละครับตอนนี้ขัติยวงศาเอาขึ้นมาไม่ผ่านมือประตู
จะได้ไม่ได้จะได้ไม่ได้ โอ้ อุ้มแล้วก็เมบลงไป อย่างสวยงาม เขาจะมีท่าของเขานะ
ครับผม
มีท่ารับของเขานะคะ
เอาละครับยาวมาเช่นกันมงสกัดไว้ จะผ่านขัติยวงศาหรือเปล่าอ๋อครับ
หมายเลข 5 หมุนนะคะ
ดูเชิงกันพอแล้วครับตอนนี้น่าจะบุกนะครับตอนนี้
ถ้าเป็นมวยก็เต้น footwork มาหลายยกแล้ว
ครับผม ยก1ยก2นี่ดูเชิงครับยก3มาจะเริ่มออกอาวุธครับตอนนี้
ส่งลูกไปนะคะ
เพราะว่าตอนนี้ทั้งสองทีมเริ่มบุกอย่าง เมามันนะครับ
หมายเลข 5ส่งไปแล้วนะคะอย่างรวดเร็วขัตติยวงศาหมายเลข 16โดนเบียดออกมาหมายเลข6นะคะวิ่งอย่างรวดเร็วสลับซิกแซกซิกแซกซิกแซกนะคะขัตติยวงศาเขี่ยเท้า
เอาละครับเบอร์ 16 ไม่ผ่านนะครับจตุ
เขี่ยลูกมา
มาแล้วครับตอนนี้ไม่ผ่านขัติยวงศา
หมายเลข 3 ได้ไปหมายเลข3ยิงยาวไป
เอาละครับตอนนี้ ส่งยาวมาให้เบอร์32ของขัติยวงศา ขัติยวงศาตั้งหลักก่อน ตอนนี้จ่ายบอลมาให้เบอร์16ไม่ผ่านจตุสกัดออก
ฝั่งด้านทิศตะวันออกขัติยวงศาส่งมา
โอ้โห
ยังไปติดกองหลังของจตุรพักตรพิมานรัชดาภิเษกอยู่ขัติยวงศาได้ลูกนะคะจะผ่านไม่ผ่าน
วงศาของเราไม่ผ่านครับ
โดนสกัดมาหมายเลข6เคลียร์คืนกลับมา ใช้เท้าแหย่เข้าไป ถีบออกไป
ชุลมุนวุ่นวายครับตอนนี้
ใช้ทุกอย่างที่เป็นอาวุธนะคะ
บอลอยู่ที่จตุรพักตรพิมานรัชดาภิเษกเตะมาลูกนี้ออกครับ
ขัติยวงศาเป็นผู้ได้ทุ่มลูกจะทุ่มหรือจะเตะจะทุ่มหรือจะเตะ กรรมการบอกถอยนิดนึง
เอาแล้วครับ
หมายเลข 15 โดน
กรรมการส่ายหัวครับลูกนี้
กรรมการอีหยังวะ
ไปวางทุ่มยุหันแลนมาทุ่มบางนีว่ามันเป็นว่า
หมายเลข5วิ่งเหยาะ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 ไปนะคะ
เอาละครับ จ่อหน้าประตูของจตุ เสียวอีกเช่นเคยครับตอนนี้
หมายเลข6ได้ลูกบอลส่งไปให้เพื่อน
เอาละครับตอนนี้บาดเสียวครับตอนนี้จะเป็นอย่างไรโอ้โห เอาละครับตอนนี้มือประตูของจตุ
โดนชนกันเอง
แพทย์สนาม ด่วนเพิ่นว่า
แพทย์สนามค่ะดูแลผู้รักษาประตูด้วยนะคะ จังหวะชุลมุนนะคะจังหวะชุลมุน
จุกไม่เบาครับบริเวณนั้น
จังหวะชุลมุนพอดีนะคะตอนช่วงนี้ก็ขัตติยวงศาก็ยืนรีรอ แพทย์สนามของจตุรพักตรพิมานรัชดาภิเษกได้ลงไปทำการดูแล
เปลี่ยนตัวนะครับตอนนี้ขัตติยวงศาเราขอเปลี่ยนตัวเอาเบอร์12ลงไปเอาเบอร์6ออกมาเพิ่นว่า
ส่งพยาบาลนะคะ เอาครึ่งโหลกลับมาเอา1โหลลงไปนะคะ
เอาละครับตอนนี้
เมืองจตุรพักตรพิมานรัชดาภิเษกนี่เมืองจตุนี่เป็นชื่อที่มีความหมายดีมากเลยนะคะ จตุนี่แปลว่าสี่นะคะพักนี่หมายถึงหน้าของพระพรหมนะคะพิมานนั้นคือที่อยู่ของพระพรหมนะคะเป็นเมืองซึ่งเป็นที่อยู่ขององค์พระพรหมนะคะ
ครับผม
เมืองจตุรพักตรพิมานเป็นเมืองที่มีประวัติศาสตร์มายาวนานเช่นกันนะคะเป็นเมืองที่ มีความสงบสุขมีความอุดมสมบูรณ์นะคะ
เอาละครับตอนนี้เบอร์5ขัตติยวงศาทุ่มไม้เบอร์32เอาละครับตอนนี้ มาแล้วไม่ผ่านจตุครับตอนนี้จตุรพักตรพิมานรัชดาภิเษกส่งบอลมาขัติยวงศาพยายามดึงเกมกลับมาครับลูกนี้ไม่ผ่านจตุเช่นเดิมสกัดออก
เท้าสกัดออกมานะคะหมายเลข5จะทำหน้าที่ทุ่มออกไปนะคะ
เอาละครับตอนนี้ขัติยวงศา ก็เหมือนเดิม
ขัติยวงศาทุ่มไปใกล้ๆเรื่อยๆนะคะจะไปเคาะประตูครั้งที่4หรือไม่จะเคาะหรือจะยิงจะเคาะหรือจะยิงยังคงได้ลูกอยู่หมายเลข5เขี่ยไม้เพื่อนเบาๆนะคะเตะสวนออกไป
เปิดยาวมาลูกนี้ไม่ผ่านของจตุครับเบอร์ 20 ของขัติยวงศาเราเคลียร์มาได้ไม่ผ่านจตุครับเกิดอะไรขึ้น
หมายเลข 20 เขี่ยมาได้ขัติย สกัดโดย
เอาละครับน้ำใจนักกีฬา
ไม่ถือว่าผิดกติกานะคะเป็นการแย่งชิงกันในเกมนะคะ
นะครับได้
แต่ขัติยวงศาจะเป็นฝ่ายส่งใช่ไหม เสียงแม่ยกรัตนาบอกว่าดีๆกันนะจักบาทแน่
<laughs> อันคำว่าจักบาทแน่นี่ต้องเป็นนักกีฬาเลยครับพอนี่จักบาทแน่นี่
แม่ครูรัตนาบอกว่าอย่าลงไปเตะเอง
<laughs> เอาละครับตอนนี้หวาดเสียวอีกเช่นเดิม
มีการตั้งกำแพง
เอาละครับ
ชมพูเหลืองตัดกันฉับเลยนะคะ
ตะคิวหรือเปล่า
สนามวิ่งลงไปอย่างรวดเร็วนะคะดูแลนักกีฬาก่อนนะคะก่อนที่จะเปิดเกมต่อไปนะคะ ทางฝากฝั่งของประตูผู้รักษาประตูจตุรพักตรพิมานรัชดาภิเษกก็ได้เติมน้ำนะคะหลังจากที่เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยเมื่อกี้นะคะ มีอุบัติเหตุเป็นยกๆนะคะ
ตะคิวนะครับเล็กน้อยนะครับ พบได้ทุกทีมทุกคนนะครับตะคิวนี่
วิธีการแก้ก็คือการกินเกลือเยอะๆท่านรองสมพงษ์บอกนะคะอันนี้เป็นหลักเกณฑ์ทางวิทยาศาสตร์และก็ทางวิชาการนะคะที่เชื่อถือได้
ไตเสื่อม
จำเกลือหลายๆเวลากินข้าวจะได้ไม่เปลือง
เอาละครับบาดเสียวอีกเช่นเดิมครับ ลูกนี้ เบอร์ 16 ขัติยวงศาเปิดมาชุลมุนไวครับเอาละครับลูกนี้รับไปได้โดยมือประตูครับ
ไปเคาะประตูเป็นครั้งที่4แล้วนะ
ครับผม โอ้ยเนาะเสียวแทนเด้จตุเอ่ย
ล็อกล็อกล็อกปิดประตูเปิดประตูนะ
เบอร์ 7 กัปตันทีม
เบอร์ 7ยิงยาวไป
จตุ
สวนออกมา
สกัดไว้ได้ครับลูกนี้
เบอร์ 7ยังคงได้อยู่
ยังดึงเกมครับลูกนี้ตั้งหลักก่อนเพิ่นว่า
เอาละคืนไปให้เพื่อน ไม่เป็นไรเราถอยมาตั้งหลัก
ส่งให้เบอร์ 17 ครับตอนนี้เบอร์ 17 ชาคิดชนไพโรจน์ส่งให้เบอร์ 5 เบอร์ 5 จ่ายไปตอนนี้ไม่ผ่านจตุมาครับลูกนี้เอาละครับตอนนี้
เฉียวหัวไปนิดนึง ไม่เป็นไรไปให้ผู้รักษาประตูของเราพระเอกหนังไทยสุดท้องส่งยาวมานะคะ
ใส่เต็มข้อล่อเต็มแข้งมาครับลูกนี้
หมายเลข 16หมุนตัวรับนะคะ
เอาแล้วเกิดอะไรขึ้นครับลูกนี้
โดนสกัดออกไป ไม่เป็นไรนิดหน่อยลุกขึ้นสู้ต่อหมายเลข7 หมายเลข7
มาแล้วครับจตุไหลลงมาเรื่อยๆเจ้าเยอะเผลอเพิ่นว่า มาแล้วครับจะผ่านหรือเปล่าจะผ่านหรือเปล่าไม่ผ่านเช่นเดิม
มาอย่างรวดเร็ว
มือประตูเปิดยาวมาลูกนี้
ค่อนข้างจะสวนทิศทางลมนะคะ
ปึ๊บเอาแล้วครับจตุสกัดไว้ตอนนี้ไหลลงอีกเช่นเดิมไม่ผ่านครับลูกนี้
ไม่ผ่านกองหลังขัติยวงศานะคะ
เอาแล้วครับโอ้ยประสานงากันครับตอนนี้
โอ้
เล่นบอลเร็วครับขัติยวงศาของเราเอาละครับเบอร์16ของเรา
หมายเลข
มาแล้วครับขัติยวงศาไม่ผ่านเช่นเดิมครับตอนนี้
ไม่ผ่านกองหลังของจตุรพักตรพิมานรัชดาภิเษกนะคะ
แน่นจริงๆครับกองหลังของจตุครับบุกก็ดีรับก็ได้ครับตอนนี้จตุรพักษ์พิมาน
ต่างคนต่างแย่งลูกกันนะคะตอนนี้ลูกจะเป็นของใคร อีกไม่นานอีกไม่นานนะคะ
เอาละครับมา จตุมาครับเข้าเท้าของกัปตันทีม ส่งมาให้มาแล้วครับลูกนี้กัปตันทีมไหลยาวมาสกัดออกนะครับตอนนี้
พี่จุกวิ่งเร็วมากเลยนะ
ครับผม
พี่จุกจตุไม่ธรรมดาวิ่งเร็วมาก ไม่ทราบว่าเป็นนักกีฬาวิ่งหรือเปล่านะคะ
<laughs>
ท่านผอ.เฉลิมชัยยิ้มกริ่มเลยนะคะ
ไม่ธรรมดาเช่นกันครับวันนี้เป็นศึกช้างชนช้างครับ วันนี้ฟอร์มการเล่นทั้งสองทีมไม่ธรรมดาครับ
วันนี้ผู้มาเยือนจะเป็นอย่างไรนะคะกับทีมเจ้าบ้านนะคะ
เบอร์ 13 มาแล้วครับตอนนี้ชุลมุนวุ่นวายไม่ผ่านสกัดออก
ขัติยวงศาจะเป็นผู้ส่งลูกนะคะตอนนี้ทางขัติยวงศานะคะ จะใช้วิธีการเล่นบอล
เอาละครับ
เร็วหรือเปล่านะคะ
เจ้าทุ่มยุนีพนาไล่แม่นบอกกรรมการ
เจ้าบุญทุ่มนะคะทุ่มไปแล้วนะคะ
เอาละครับทุ่มมาลูกนี้ทุ่มให้จตุครับตอนนี้ มาแล้วครับ
ขัติยวงศาจะเป็นฝ่ายส่งลูกโดยหมายเลข2นะคะหมายเลข2ของขัติยวงศาจะส่งลูกไปแล้วจะเปิดเกมรุกอย่างรวดเร็วหรือเปล่านะคะ แบบทะลุทะลวงหรือแบบทะแยงนะคะ
มาแล้วครับ เบอร์ 2
หมายเลข 2ยิงไปแล้วค่ะ
เปิดยาวมา ไม่ผ่านจตุเช่นเดิม
หมายเลข 7 ส่งไปัให้เบอร์ 20 โดนประก
เอาละครับตอนนี้ ก ปตันทีมงัดคืนได้ครับตอนนี้โดนประกบไม่ผ่านครับตอนนี้จะผ่านหรือเปล่าตอนนี้โอ้โห
บแล้วหมายเลข 20
เข้าทางหน้าต่างครับ <laughs> ไม่ผ่านหน้าต่างครับ <laughs> ไม่เข้าทางประตูเข้าทางข้างๆแทน
เคาะประตูเป็นครั้งที่5แล้วนะ
เอาละครับ หวาดเสียวครับแมตช์นี้
อยากให้เปิดประตู
อย่ากระพริบตาครับอย่ากระพริบตาแมตช์นี้ อะไรก็เกิดขึ้นได้
หมายเลข3ขัติยวงศาประกบกับหมายเลข
มาแล้วครับตอนนี้
ของ 21นะคะ
มาแล้วจตุ ส่งยาวมา ขัติยวงศามงสกัดไว้ ตอนนี้บอลอยู่ที่ขัติยวงศาเบอร์5เอาแล้วครับจ่ายบอลมาให้ <laughs> เข้าเท้าของจตุ
เข้าเท้าหมายเลข 4
นะครับ เอาแล้วครับ
ยาวไปพี่จุกวิ่งอีกแล้ว
ยังไงครับตอนนี้
จุกวิ่งอีกแล้ว
เอาแล้ว เอาแล้วครับ
สุภานนท์
มาแล้วครับตอนนี้ ส่งมา
พี่จุกนี่แกถนัดวิ่งจริงๆเลยนะ
ปึ๊บ เทวงศาตั้งหลักอยู่ครับตอนนี้
ยาวไป
มาแล้วครับตอนนี้เบอร์20ไหลลงมาครับลูกนี้ขัดเตียวงศาขัดเตียวงศามาลูกนี้ไม่มีจังหวะส่งครับลูกนี้ยังไงยังไงยังได้ครับลูกนี้เบอร์11ขัดเตียวงศายิง
เลข 20 เลข20 แล้ว ยังได้อยู่
ขัดเตียวงศาของเรานำไปแล้ว1-0จะตกพลาดท่าแล้วครับตอนนี้ โอ้ยเอาละเด้อบาดนี้ จะไหนจะเป็นจังสันเนาะบาดนี้
แม่ยกขาแม่ยกแม่ยกขาน้ำหมากกระเด็นค่ะแม่ยก
นั่งลงเด้อนั่งลงเด้อนั่น
แม่ยกขาน้ำหมากกระเด็นค่ะ
นั่งลงเด้อนั่น โอ้ยนอ
เมื่อกี้แม่ยกเหวี่ยงตะกร้าหมากลงข้างล่างนะคะ
เอาละครับจตุของผมนี่ไปแล้วครับเสียท่าไปแล้วครับจตุของผมนี่
ลูกๆขาเก็บหมากให้แม่ๆหน่อยนะคะ
ผู้ใดนั่งอยู่ข้างล่างระวังน้ำหมากกระเด็นเด้อครับ ขัดเยวงศาได้ลูก1-0ครับตอนนี้
ได้ยินเสียงถอนหายใจของท่านรองสมพงษ์กับรองนพมาศเฮือกเลยนะคะ
พิธีกรก็ถอนหายใจเช่นกันครับโอ้ยเฮียจตุถอนหายใจเช่นกันครับ
เป็นกรีดนะคะเมื่อกี้เป็นกรีดนะคะ
เอาละครับตอนนี้ลูกที่สองจะเกิดขึ้นหรือเปล่าสกัดออกครับจตุมาลูกนี้
จตุไม่ยอมนะคะ
เอาแล้ว มาแล้วครับยาวมาลูกนี้ยังไง
ทศพรไม่ยอมนะจะได้ไม่ได้จะได้ไม่ได้นะ
โมงไว้สกัดโดยจตุครับตอนนี้
จตุลงเร็วนะคะ
เบอร์ 4ครับลงมาให้คอยเอาขึ้นน้ำแน่บัดนี้ให้คอยเอาขึ้นน้ำแน่จตุบอกครับลูกนี้มาแล้วจตุ
ลงเร็วนะคะจตุลงเร็วนะคะ หมายเลข 2นะคะ
เอาแล้วครับตอนนี้
เลี้ยงสลับไปนะคะสลับไปนะคะจะทะลุทะลวงทะแยงได้หรือเปล่านะคะเตะสองเท้าเลยนะคะเมื่อกี้มีการกระโดดเตะสองเท้าด้วย
เอาแล้วครับ เบอร์ 16
หมายเลข 16หมายเลข28หมายเลข16หมายเลข23และ28โอ้โหไม่เป็นไร
เอาแล้วครับ ฟาว
สวน
ฟาวครับฟาว
28หรือ23
23ครับ
อ๋อ เขาบอกว่าถ้ามองเห็นเลข3เป็นเลข8ท่านเป็นสวพะนะ
เอาแล้วครับเข้าเกณฑ์ครับ ไม่กี่อึดใจนะครับก็จะ
แต่อย่าดีใจนะโบ
600นะครับ <laughs> เทอมหน้านี่600ใช่ไหมครับ
อย่าเพิ่งดีใจนะ
สว เอาแล้วครับเบอร์2ขัติยะวงษาเปิดมาลูกนี้ยังไงโอ้โหเข้ามือประตูของจตุ
อันนี้เจตนายิงให้เข้ามือนะ
ครับผม เอาละครับ จตุของผมนี่พลาดท่าไปแล้วหนึ่งลูกครับตอนนี้
ทศพรทำอะไรทศพร เตะ360องศา
ครับผมลูกสวิงครับเมื่อกี้ <laughs> อาจารย์รัตนาสอนมาเป็นว่า <laughs> ทักษะทางคณิตศาสตร์มาแล้วครับลูกนี้จตุบอกว่าเอาขึ้นน้ำแน่เพิ่นว่า เอาแล้วครับตอนนี้ยังไงยังไงมาแล้วครับจะผ่านกองหลังขัติยะวงษาหรือเปล่ายังไหนให้คอยเอาขึ้นน้ำแน่จะลูกแน่เพียงไม่ผ่านขัติยะวงษาเบอร์4พยายามแย่งลูกจากขัติยะวงษาของเราขัติยะวงษาไม่ปล่อยลูกส่งมาให้เบอร์5เบอร์5ทำยังไงส่งยาวมาให้เบอร์16เบอร์16 จ่ายบอลมาครับลูกนี้เอาแล้วครับลูกนี้จตุ
สวนกลับไปค่ะยัง ชุลมุนชลเกชุลมุนชลเก
เข้าเท้าของจตุครับลูกนี้จะทำอย่างไรจตุจะทำอย่างไรให้คอยเอาขึ้นน้ำแน่เอาแล้วลูกนี้ไม่ผ่านมือประตูสุธานนท์แสนสำโรง
หมายเลข16 สุธานนท์บอกว่ารักฉันนานๆนะก่อนแล้วก็อุ้มเลย
เอาแล้วครับ มาไปกรรมการบอกไปเอาแล้วครับเบอร์เอาแล้วครับลูกนี้บ่ผ่านคือเก่าเบอร์16บอกว่าคาดแลนบ่ไปดอกพะนะบ่ท่านคือเก่า
จะยิงยาวหรือไม่ จะยิงยาวหรือไม่ ไม่ออฟใช่ไหมคะเมื่อกี้นี้
ครับผม เปิดยาวมามือประตูจตุ เอาแล้วครับตอนนี้ ผ่านหรือเปล่ากัปตันทีมของขัติยะวงษาเราดึงเกมไม่ได้ครับลูกนี้
อะไรก็เกิดขึ้นได้สำหรับลูกกลมๆนะคะ
เอาแล้วครับตอนนี้
ยิงยาวไปแล้วนะคะ
ไม่ผ่าน
หมายเลข16 โดนสวนออกมาจากกองหลังนะคะ
จตุครับจตุสกัดไม่ได้ครับตอนนี้ เอาแล้วครับกัปตันทีมของจตุพยายามจะลงมาครับลูกนี้เอาแล้วครับ
ไปเจอพี่จุกอีกแล้วนะคะพี่จุกวิ่งอีกแล้วนะคะพี่จุกวิ่งแล้วนะ
ส่งมาให้กันลูกนี้ครับลูกนี้จ่ายบอลมาตอนนี้จะเฮ็ดยังไงบัดนี้จังสีเข่าบัดนี้กัปตันทีมเบอร์10ของจตุวิ่งมาครับลูกนี้ไม่ผ่านกองหลังของขัติยะวงษาขัติยะวงษาจ่ายมาครับลูกนี้
ยิงยาวข้ามสนามมาค่ะ
เอาแล้วครับลูกนี้มาแล้วจตุสกัดให้เบอร์4ครับลูกนี้
เบอร์4ส่งยาวมานะคะหมายเลข 12
มาแล้วครับเบอร์ 12 เอาแล้วครับตอนนี้ ลำหน้า
ล้ำหน้าคืออาการเอาหน้าออกไปก่อนใช่ไหมคะ
ครับผมลื่นหนา เอาใบเหลืองครับกรรมการ
อะไรก็เกิดขึ้นได้นะจตุลงเร็วนะคะ สุธานนท์วิ่งเหยาะๆมาเพื่อส่งลูกให้กับทีมงานนะคะหมายเลข2นะคะได้ลูก
ตอนนี้สกอร์อยู่ที่1-0ขัติยะวงษาเรานำอยู่นะครับ เอาละครับสัญญาณนกหวีดดังขึ้นเบอร์2ขัติยะวงษา
ยิงไปแล้วค่ะ
ยิงยาวมา เปิดยาวมาลูกนี้
จะไปอยู่ที่ใครหมายเลข
สกัดไว้ได้ มาแล้วครับเบอร์10บอท่านคือเก่าครับบอแลนดอกเมยพะนะ
สุธานนท์ออกไปประคับประคองลูกเพื่อที่จะส่งให้กับทีมงานอีกครั้งหนึ่งนะคะทางขัติยวงษา ดูทิศทางนะคะ
เอาละครับ
ตอนนี้ขัติยวงษาได้ลูกอยู่นะคะ
เบอร์2 ขัติยวงศาใส่เต็มข้อล่อเต็มแข้งมาลูกนี้มาแล้วครับลูกนี้เบอร์20ขัติยวงศาจะทำยังไงโอ้โหถูก
หมายเลข 2 เบอร์
เอาละครับกรรมการบอกเล่นต่อเลยไม่เป็นไรเพื่อนว่า
เล่นต่อได้หมายเลข7 นะคะกระโดดตัวลอยเตะไปหมายเลข16 ยังไม่ได้นะคะ
หมายเลข 7ของ ขัติยวงศามาแล้วครับลูกนี้ เอาละครับจะทำยังไง
หมายเลข 15ส่งให้ทศพรยิงไป
ไม่ผ่านกองหลังของจตุครับตอนนี้ มาแล้วครับมาแล้ว
ไม่ผ่านกองหลังขัตติยะเช่นกันนะคะ ตอนนี้ขัตติยวงศาหมายเลข16นะคะดูทิศทางจะส่งให้ใครดีเอ่ยส่งให้ใครดีเอ่ยแต่เลี้ยงไปนะคะยังไม่ส่งนะคะ
มาแล้วครับตอนนี้ ออกครับ
ลูกออกข้างสนามไป
มาแล้วครับตอนนี้ เปิดยาวมาบอลเข้าเท้าของ เอาละครับจบเกมการแข่งขันในครึ่งแรก
หมดครึ่งแรกนะคะขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมดังๆด้วยค่ะ กองเชียร์ยังหลับอยู่หรือเปล่าคะขอเสียงให้กับนักกีฬาจตุร